แล้วผมนั่งอยู่บนรถ
นะ ไม่ไม่เกี่ยวครับ
ผมตีออกรถแล้วตอนนี้มาว่าไว้ผมเอาเอาผมได้เอา
ตอนนี้ต้องจับ
เอาผมใส่แมสผมพิดมาผมนั่งอยู่บนรถผมกำลังจะออกรถไป
ใช่พี่ที่มากำจัดน้องเรื่องแต่แม่เนี่ย
อ๋อได้เดียวพี่คนนี้มาข้อคนครับ ซึ่งมีชุดไหนครับเอารายงานตัวก่อนครับ
มานี่มานี่มานี่ก่อน
ไม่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 
มานี่ก่อนเราเราไปครับ
ไม่ต้องกลัวครับผมไลฟ์สดไม่มีวิดีโอใดๆทั้งสิ้น
อ่าไม่เป็นไรอ่าการที่ต้องกินเลยกิจการกิจการเล็กกิจการเสพติดมา มาป้องกันตรงตรงตรงได้เลยมั้ง
คืออยู่ๆมาตึง
อ่า
อ่า
เดี๋ยวพี่คนนู้นข้อคนแต่ว่าพี่คนนี้บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องกำชับการใส่แมส
เออ
ผมได้อยู่แล้วครับผมมีหนังสือเดินทางผมเดินทางที่สี่จังหวัด
ไม่ไม่ไม่น้องน้องน้องไม่ได้ใช่น้องไม่ได้ใช่แต่น้องไม่ได้ใช่
เออ
แล้วผมนั่งอยู่บนรถ
เออไม่ไม่เกี่ยวกันเดี๋ยวเราก็ต้องได้
อ่า เขาตักเตือนเขาตักเตือนไม่ได้
แล้วคือผมมันตีออกรถไปแล้วพี่แกเรียตึงผมได้มาผมต้องใส่แต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วอยู่บนรถกับผมต้องใส่แล้ว
เห็นไหม หัวหน้าชุด
เดี๋ยวนี้นี้
ผมเข้าใจกันว่าเป็นหัวหน้าชุด
น้อง
อ่า
ไม่ผิดอะไรก็ไม่เหยียบมือเลยน้อง
อ่า
นะ น้องไม่ผิดอะไรก็ไม่เหยียบมือ
มันเป็นเขตพื้นที่ส่วนบุคคลอย่างน้อยๆ
ไม่ไม่จ่าย
ไม่ไม่
ก่อนพี่จะคน
ไม่จ่าย
ต้องในแค่จะถือพวกคุณ ลองเล่นมาเอา
และปั๊มนี้มันเป็นมีใครเป็นเจ้าของครับ
จะตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะ
ไม่ครับปั๊มเป็นเขตพื้นที่ส่วนบุคคล
ลองเล่นมาเลยถ้าเรื่องกฎหมายผีกฎหมายโดยตรงแล้วนะ
ผมไม่มีผมไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายแต่ว่าปั๊มอ่ะมันเป็นเขตพื้นที่ส่วนบุคคลเขาจ้างรปภมาอยู่แล้ว
อ่า ไม่
มีหน่วยรักษาความปลอดภัยของเขาอยู่แล้ว
น้อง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 เขาใจผิด น้องเขาใจผิด
มานี่มานี่มาพี่แม่ครับ
เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง ที่ร้านค้าที่ ปั๊มน้ำมันเนี่ยเป็นที่สาธารณะ นะ
เป็นเขตส่วนบุคคลครับ
น้องกฎหมายเล่มไหนเปิดก้างมาเลย อ่า อ่า
ดีนะนะน้อง
น้องไทยไทยชัดน้องพี่ก็ไทยอยู่เอาเร็ว เอาเร็วน้อง เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้น้องโวยวายหน้าเมตรเอาคนตรงไส้เดี๋ยวพี่ข้อยัดคนรถ
น้องเอาเอา อะไรมาที่
เอานี่เต็นตีคนตรงไหนครับเอาแล้วนี่ผมเปิดได้คนนู่ไม้ครับผมคอยอยู่ข้างล่างแล้วว่าเต็นแทงเปิดเลยครับเพราะว่าบ้านมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมไปเปิดรถก่อน
อ่า ก็ก็ ก็อนุญาต ก็ก็อนุญาตที่บัตรที่บัตรรถก่อนนะ
แล้วผีที่คนกับผีเปิดเลยครับแล้วผมไม่ใช่ว่าอะไรนี่
ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายน้องโวยวายไม่ได้น้อง
แล้วผมโวยเจ้าเจ้านี่ไว้คนได้เลยกัน
เน่เน่เน่
เขารู้จัก
ว่าอ๋อเนี่ยก็เรียกคนกันแบบนี้
เออเขารู้จักเขารู้จักเพลงจุดนี้
เอาครับผีที่ไหลบัตรไปไหนครับอ่านี่บัตรประชาชน ซึ่งนี่ใบขับขี่ครับ อ่านี่ครับผมลาตั้งรถพ่วงแต่วันนี้ผมมาขับรถกันนี้เพราะว่ารถพ่วงกันผมไปมีงานอยู่อื่น
เจ้าเช้าเลยไม่เป็นไรพี่ก็รู้จักจุดที่เลย
แต่ว่าผมกินน้ำท่อมไหมนี่แหละผมเอง
ไม่จ่ายไม่จ่ายคือ
ผมอายุยี่ห้าผมมีหกล้อสองคันรถพ่วงคันหนึ่ง กระบะรถของนี่ห้า
ไม่มีใครเล่นไม่มีใครเล่นเงินวะนั่นที
เห็นบอกผมได้ไม่เย็ดน้ำควรว่าผมถึงมีการติดไหมอยากโคกันเนี่ยเดียว เอาแล้วนี่เต้นเล่ไปกับกี่ผมเหมือนเหมือนกว่าเต้นไหมแต่แต่รู้ไม่เหมือนถือไม่เหมือน มันได้ครับ ดูได้เลยครับ แล้วเต้นไม่ขึ้นไปเล่แล้วเต้นตีคน แต่พี่ตีคนแต่พี่ไม่เล่นะ ผมเสียเวลาอันนี้ผมจะขึ้นกล้องไปอย่าล่าอันนี้เดี๋ยวจะตอนมากี่ชั่วโมงถึงนี่งานด่วน อืม แล้วนี่ครับไฟนี่ก็เปิดได้ ซึ่งนี่กันไหนเก๊อ่า นี่ไหนเก๊
นี่น้องน้องถูกกันเลยอ่ะ
ผมมีงานบริษัทของบริษัทไอ้
ถูกถูกกันเลยน้องถูกกันเลย
ไอ้นี่รถเปล่าผมจะไปกินก็
อ๋อ ไม่เจอเรื่องนี้ตัวน้องนะ
ผมมันไม่ชอบอยู่แล้วเลยกับนายกันปะหน้ามันนั่น
มันนั่นแหละนอนนอนตรงนี้ไม่ดีเพราะว่าติดตั้งตรงให้ข้าม เออตรงให้ข้ามพี่ต่อไปตรงข้าม อ่าพี่บัตรพี่คืนบัตรคืนแล้วนะ
ครับ
อ่าพี่ต่อไปตรงคำด้ามแต่ตรงกฎหมายข้ามมาเอาความชัดเจนเอาความถูกต้อง ไม่ใช่ว่าน้องมาอคติเลยน้องที่โวยวายที่ ปันนู้นปันนี้เรื่องที่จับน้องพี่ไม่กล้าเลยครับน้องอะ พี่บอกไว้เลย
เออพ่อน้อง
พอพี่ทำงานชัดเจนทุกคนรู้ไหมแถวเนี้ย
พ่อน้อง พ่อน้องไม่ยอมแบบนี้ปีรุ่งได้เวลา
เออ
เอาแล้วเต้นกาคนแล้วนี่แหละผมให้คนเอาเต้นติดตัวเจียวไหมนี่มีติดตัวเจียวไหมมีติดตัวเจียวไหมครับ
นี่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 คือน้อง
มีไหมครับมีติดตัวเจียวไหม
ไม่ได้นี่
ไม่มีครับ
ไม่ใช่นะ
มีไหมครับ
ฮะ
หรือว่าไปแยกด้านโรงพยาบาลกันนิดเขาว่าแยกไหมป่านี้ไปไหม
เนี่ยนี่น้องเล็กเองเพ่นะ
นั่นคนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลยเนี่ย
นี่ น้องเล็กเองเพ่นะปีไม่เล่นอะไรที่นะ
คนละเรื่อง ฮะ
เอาแล้วเห็นเต้นปล้ำที่คนแล้วผมจะให้คนแล้วเต้นไม่คน
น้องเล็กเองเพ่ เลยก็ไม่เปลือย
แล้วก็ผมเคฟที่ไปกินก้อง
เบื้องต้นก็ต้องการทำไรก่อนเลยเออก่อนที่นั้นเขามาดึกน้องไม่ใช่แม่ใช่ไหมเขาตึกสักเดือน
ผมนั่งอยู่บนรถ
ท่านเขาก็อนุญาตไหมเขาได้ไหมเออ
งานนายบน
ผีคนนี้ไม่ได้บอกตักเตือนตั้งแต่แม่เข้ามาผีก็อนุญาตคนนึกว่าไอ้ไรลาววะ
เออแล้วพ่อพ่อยัดพ่อยัดไม่ได้เหรอ
แล้วผมมีสิทธิ์ไม่อนุญาตไหมครับผมมีสิทธิ์
ตีใส่นะน้องไม่มีสิทธิ์ถ้าที่พ่อบุคคลน้องจัดการไปเลยถ้าน้องอยู่ในบ้านถ้าน้องไม่ก็น้องไปเลย
เพราะมันเป็นสิทธิ์ของผม เอาปีแล้วเราไม่มีสิทธิ์ป้องกันสิทธิ์ของตัวเองเลยเหรอที่ว่าพอคนนู้นข้อชีคนต้องให้คน
น้องต้องตอบก่อนต้องถามต้องต้องคุยไม่ใช่ว่ามาถึงโวยวาย
แล้ว ประชาชนมันต้องมีสิทธิ์ปีแกว่าปีมาถึงชีก็ก่อนผมสามารถปฏิเสธได้ไหม
กฎหมายถ้ารู้ต้องรู้ไว้จริง ที่ท่ามน้องตรงนี้เทท่ามน้องอย่าบอกแต่ส่วนบุคคลปั๊มน้ำมัน
ก็เดี๋ยวใจผมโทรไว้เล่นกับตาหน้ากันนะ